เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปแรกก็จะได้วิธีการตกแต่งรูปให้สวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งจนแบบโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคลิปนี้เนี่ยเราจะนำรูปที่เราแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ มาใช้ ตามขนาดของรูปที่เราต้องการนะคะสำหรับรูป ขนาด 1 นิ้ว 1 นิ้วนี่คือ กว้าง 2.5 เซนคูณ 3.25 เซนส่วนที่เราใช้อีกขนาดหนึ่งคือ 2 นิ้ว จะกว้าง 4 เซนแล้วก็สูง 5.23 เซนคราวนี้เรามาดูวิธีการทำกันในคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับการทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเมื่อเรานำรูปที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำรูปนะคะไปทำการตัด background ข้างหลังออกไปนะคะ โดยการใช้ เบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งหญิงจะเลือกใช้ Google Chrome นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Remove.bg เพื่อทำการตัด background กันค่ะ นะคะหญิงก็จะใช้ Google Chrome นะคะ จิ้มลงไปที่ Google Chrome แล้วก็เข้าสู่หน้าจอของ Google นะคะ เราเห็นในช่องค้นหานะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า Remove.bg นะคะ จิ้มลงไปในช่องนั้นเลย นะคะ เราจะเห็นพอเราพิมพ์คำว่า remove R E M O V E นะคะ ตัว AI ของ Google นะคะ จะทำการค้นหาคำที่มีคนใช้อะค่ะ ให้เรานะคะ จากนั้นเราก็ ถ้าใช้ โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ค่ะ เราก็ enter ได้เลย แต่ถ้ากรณีที่เราใช้มือถือเราก็มากดที่ปุ่ม ไปข้างล่าง มุมล่างด้านขวานะคะ หรือว่าปุ่ม go นะคะ เราก็จะเจอกับ จอภาพของเว็บไซต์นี้เลยนะคะ ก็คือ remove image background นะคะ ให้เราทำการกดที่ upload นะคะ โปรแกรมก็จะพาเราไปเลือกรูปนะคะ เลือกมา 1 รูปที่เราแต่งแล้ว จากนั้นตัวเว็บไซต์นะคะ จะทำการ generate แล้วก็ทำการตัด background ให้เราทันที ถ้ารูปที่เราตกแต่งมาเรียบร้อยนะคะ ไม่มีอะไรผิดพลาด เราแค่ทำการดาวน์โหลดลงไปเลยนะคะ เราก็จะได้ภาพที่ตัด background และพร้อมที่จะนำไปใช้งานในอีกแอปพลิเคชันหนึ่งแล้วค่ะ แต่ถ้ากรณีที่ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ถูกใจนะคะ เราสามารถจะเปลี่ยน background ก็ได้นะคะ ที่เมนูด้านล่างใช่ไหมคะ พอเราเปลี่ยน background ปุ๊บ ก็จะมีการเปลี่ยนให้ทันทีเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการ background นี้นะคะ เราก็ไม่เปลี่ยน background นะคะ ก็คือไปกด undo ข้างบนได้เลยนะคะ จากนั้นถ้ากรณีที่มีการเขาเรียกว่ามีส่วนเกินของภาพมา เราสามารถที่จะ erase หรือลบ หรือจะทำการ restore เพื่อ นำภาพที่ถูกลบไปกลับขึ้นมาได้นะคะ ถ้าอยากให้อธิบายตรงนี้ ละเอียดนะคะเดี๋ยวหญิงจะทำคลิปแยกให้นะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราทำไปแล้วอยากจะยกเลิกก็คือปุ่มด้านบนนะคะ มันจะมีปุ่ม undo อยู่นะคะ ที่เป็นลูกศรชี้วนกลับนะคะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยให้กดที่ดาวน์โหลดด้านบนนะคะ มุมบนขวา เรามาเลือกที่ ดาวน์โหลด Image ค่ะ จากนั้นเมื่อเราดาวน์โหลด Image เรียบร้อย เราก็ไปสู่กระบวนการถัดไปก็คือไปที่แอปตัวอื่นได้เลยค่ะ มาค่ะ จากนั้นเราจะเข้าสู่แอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งใช้ในการทำขนาดของรูปติดบัตรนั่นเองนะคะ ก็คือ Canva นะคะ ก็คือไอคอนที่มีรูปสีฟ้ากับครามนะคะ เนี่ยรูปนี้นะคะ ซูมชัดๆนะคะ ก็คือ จิ้มลงไปนะคะ ก็เข้าสู่ตัวแอปพลิเคชันค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะคะ ถ้าไม่เจอให้กดที่ปุ่ม Home แล้วเราก็มาเริ่มกันที่ปุ่มบวกนะคะ ที่มุมล่างขวานะคะ จึ๊บ ก็จะเข้าสู่การเลือกนะคะ ให้เราทำการเลือกที่ Custom Size ก็คือเราเป็นคนกำหนดเองนะคะ ไปเลือกที่ PX นะคะ พอจิ้มลงไปปุ๊บ โปรแกรมจะให้เลือก เราเลือกที่หน่วย cm ก็คือเซนติเมตรนะคะ แล้วกำหนดความกว้างที่ width อยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ height อยู่ที่ 3.25 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเรียบร้อยก็จิ้มลงไปที่ create new design นะคะ ก็จะมาเจอกับหน้าจอของการออกแบบแบบนี้เลยค่ะ รอแป๊บนึง ค่ะแอปพลิเคชันนะคะก็จะโหลดเทมเพลตที่คาดว่าจะใช้ได้กับขนาดของงานออกแบบของเรานะคะแล้วก็ลองเลื่อนดูเผื่อว่าจะมีเทมเพลตที่เหมาะสมกับงานของเรานะคะ ซึ่งอันเนี้ยหญิงไม่ใช้นะคะ หญิงก็จะจิ้มลงไปที่ ปุ่ม Home หรือจุดที่ว่างๆที่นอกเหนือเทมเพลตนะคะ เพื่อที่จะกลับมาที่ พื้นหลังนะคะทำการจิ้มลงไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เลื่อนไปหาอัปโหลด เราจะทำการอัปโหลดตัว image เข้าไปหรืออัปโหลด media จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ทำการเลือกรูปขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่ารูปของเราเนี่ยเริ่มโหลดแล้วอยู่ที่มุมบนด้านซ้ายนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปที่รูปของเราที่เราแต่งแล้วเมื่อกี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราทำการเปลี่ยนพื้นหลังก่อน โดยการเอานิ้วจิ้มลงไปที่พื้นหลังสีขาวนะคะ แล้วมาจิ้มที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เลือกสีพื้นตามที่เราคิดว่าน่าจะโอเค สไลด์ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเรียบร้อยก็คือคลิกปุ่มกากบาทออกมานะคะ จากนั้นเรามาจัดการกับรูปค่ะ เราจะเห็นว่ามี handle อยู่ทั้งด้านข้างและมุมนะคะ ถ้าเราลองจิ้มลงไปที่ด้านข้างนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งมันคือการ crop หรือการตัดรูปลงมานะคะ ทุกด้านเลยเราลองใช้ดูนะคะ เราก็ตัดซ้ายขวาบนล่างให้เรียบร้อย จากนั้นจิ้มที่รูปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดลงไปที่ตรงมุมล่างด้านขวานะคะ เราจะเห็นมันคือการขยายรูป ให้เราทำการขยายรูปให้เต็มตัวพื้นหลังนั้นเลยนะคะ ก็คือจัดวางในตำแหน่งที่เราคิดว่า ให้มันอยู่ center อะค่ะ เหมือนตอนที่เวลาที่เราไปถ่ายรูปกับเขาอะนะคะ ก็ประมาณนี้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้รูปขนาด 1 นิ้วที่เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ให้เราทำการเซฟ จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยก่อนนะ จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ นะคะ เลื่อนลงมาให้สวยงามนะคะ โอเค เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย เราถึงจะทำการเซฟโดย ชำเลืองตามองขึ้นไปที่ด้านบนนะคะ มันจะมีทางขวามือ จะมีเมนูนับจากด้านขวาเข้ามาตัวที่2นะคะ ให้เราจิ้มลงไปนะคะ เราจะทำการบันทึกภาพนี้ลงมาเป็นไฟล์นะคะ โอเค ตอนนี้รูปของหญิงก็สวยงามเรียบร้อย ทำการบันทึกค่ะ เราจะบันทึกแล้วนะคะ โดยการ กดพื้นที่ว่างก่อน แล้วก็จิ้มลงไปนะคะ นะคะ แอปพลิเคชันก็จะมีปุ่มสีม่วงด้านล่าง จิ้มลงไปที่ Save นะคะ ให้เรารอจนกระทั่ง รูปอะค่ะโหลดจนเสร็จ ดาวน์โหลดลงมา จนกระทั่งเห็นแบบนี้ค่ะ เย้ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ออกจากแอปนี้แล้วไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือถ้ากรณีที่เรามีไลน์อยู่ในเครื่องนี้นะคะ เราก็ส่งเข้าไปในไลน์เพราะว่ารูปจะไม่ลดขนาดนั่นเอง แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราตกแต่งภาพของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะนำภาพเนี่ยค่ะมาใส่ในโปรแกรม Microsoft Word เพื่อจะทำการสั่งปริ้นนะคะ เราก็ตั้งค่าปกติเลยค่ะ เปิด Microsoft Word ขึ้นมานะคะ อย่าให้เหลือขอบบนมากนัก เราก็ ปรับนะคะ ขอบซ้ายก็ไม่ต้องเว้นไว้เยอะนัก เพราะว่า เราไม่ได้ต้องการขอบ นะคะ แต่เราต้องการรูปค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการแทรกรูปลงมานะคะ คนที่ส่งมาในไลน์อย่าลืมโหลดลงมาไว้ในเครื่องนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปที่เมนูแทรกนะคะ แล้วก็ไปที่รูปภาพนะคะ เมื่อกี้หญิงดาวน์โหลดลงมาอยู่ในดาวน์โหลดนะคะ อันนี้คือภาพที่หญิงเพิ่งแต่งมาเมื่อสักครู่ แล้วก็คลิกที่รูปหนึ่งรูป แล้วก็แทรกนะคะ เราจะเห็นว่ารูปเนี่ยลงมาอยู่เนี่ย เราดับเบิลคลิกดู เราจะเห็นเลยว่าขนาดภาพนะคะ เป็นไปตามที่เราต้องการทุกประการเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องการภาพหนึ่งโหลใช่ไหม แล้วก็ Ctrl C เคาะสัก 3-4 ครั้งเว้นช่องว่างนะคะ เพื่อที่จะทำการ วางรูปลงไปค่ะ Ctrl V คือวางเนาะ เนี่ย เรียบร้อยค่ะ นี่คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้ว ถ้าเราอยากได้มากขึ้นเราก็ทำการ โหลนึงใช่ปะ แล้วก็กด enter ลงมา ได้มา 12 ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีเราต้องการภาพ 2 ลูก <laughs> กรณีที่เราต้องการภาพ 2 นิ้วนะคะ เราก็ไปทำการตกแต่งใน Canva ใหม่ แล้วก็ส่งไฟล์มาใหม่ เพราะว่าถ้าเราจะใช้วิธีการคือ Copy แล้วก็วางเนาะ แล้วขนาดของรูปเนี่ย 2 นิ้วคือ 4 กว้าง 4 อย่างเงี้ยค่ะ เราดับเบิลคลิกปุ๊บ เราบอกว่าความสูงอยู่ที่ 4 เซน ขนาดได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันจะเพี้ยนไปนิดหน่อยนะคะ เพี้ยนไปนิดหน่อยก็คือ กว้าง 4 เซน จริงๆเราต้องสูง 5.23 แต่มันได้ 5.21 โอเค ก็ถือว่าโอเคใช่ไหมถ้าโอเค เราก็จัดการทำวิธีการนี้ได้เลยค่ะนะคะ ยิงก็ถือว่าผ่านใช้ได้อยู่นะคะ ก็ทำการ Copy วางเนี่ยค่ะ แล้วก็เคาะ แล้วก็วางเนี่ย วางนะคะ อันนี้คือวิธีการที่นำรูปมาใส่ลงใน Microsoft Word นะคะ ถ้ากรณีเป็นที่ว่างด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ เรามีภาพ 2-3 คน แล้วก็เอารูปมาวาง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 เรียงได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้ประหยัดเนื้อที่ด้วย หรือเราต้องการใช้กี่รูป เราก็ปริ้นแค่นั้นนะคะ จุดที่สำคัญคือประเด็นของตัวกระดาษนะคะ เราต้องใช้กระดาษเคลือบมันนะคะ เป็นกระดาษเคลือบมันคือใช้ปริ้นเหมือนกับกระดาษรูปอะล่ะค่ะ แล้วก็เทคนิคมีอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาเราสั่งปริ้นนะคะ เวลาเราสั่งปริ้นนะคะ เราจะต้องไปที่เมนูไฟล์ใช่ไหมไฟล์แล้วก็พิมพ์นะคะ ตัวปรินเตอร์บ้านเราอะค่ะ ยังไงมันก็ขึ้นตัวที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ แต่หลังจากที่มันขึ้นมานะคะ สิ่งที่เราต้องไปดูคือตรงนี้ จิ้มลงไปที่คำว่าคุณสมบัติของปรินเตอร์หรือเครื่องพิมพ์นะคะ สิ่งที่เราต้องเลือกค่ะ คือสื่อกระดาษที่เราใช้นะคะ ถ้าเราใช้กระดาษเคลือบเงาใช่ไหมคะ ชนิดพิเศษก็คือเอามาทำรูปถ่ายอย่างเงี้ย เราต้องเลือกให้ถูกด้วย แต่ถ้าแบบกระดาษภาพถ่ายที่แบบกึ่งเงานะคะ เราก็เลือกให้ถูกชนิด จากนั้นเราก็เลือกกระดาษให้ถูกค่ะ เป็นเคลือบเงาพิเศษใช่ไหมคะ จากนั้นเลื่อนลงมาอีกนิดนึงคือขั้นสูงนะคะ แล้วก็มาเลือกคุณลักษณะของเครื่องพิมพ์ในส่วนของคุณภาพงาน หน้าจอนี้จะต่างกันไปแล้วแต่รุ่นของปรินเตอร์นะคะ ก็คือสรุปสำคัญก็คือคุณภาพเนี่ยให้เอาคุณภาพสูง มันจะมีมาตรฐานเร็วค่อนข้างช้าแล้วก็ช้าก็คือคุณภาพสูงนะคะ ให้เราเลือกที่คุณภาพสูงสุดอะแล้วก็คลิกตกลงค่ะ จากนั้นก็โอเค เมื่อเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะสั่งปริ้นเนี่ยออกไปที่ปรินเตอร์ของเรา แค่นั้นเองเราก็จะได้ตัว รูปถ่ายสำหรับติดบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วใครที่มีปัญหาอะไรยังไงทักหญิงมา ในเพจก็ได้ ในเฟซส่วนตัวก็ได้นะคะ หญิงยินดีให้คำปรึกษาพวกเราทุกคนเลยค่ะ โอเคเนาะ ไปลองทำกันดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำกันได้ไหม เนาะหญิงว่าน่าจะไม่ยากจนเกินไป ส่วนใครที่มีปัญหาทำไม่ได้ทักหญิงมา จะคอมเมนต์มาก็ได้ หรือจะส่ง inbox เข้ามาในแฟนเพจก็ได้นะคะ หรือจะทักมาในเฟซส่วนตัวก็ยังได้นะ ช่วงนี้ยังไม่ดัง <laughs> ก็ยังคงตอบ inbox ได้นะคะ ถ้ามีอะไรที่ สงสัย ทักมาเลย อยากให้หญิงทำคลิปแบบไหน หรือคลิปสอนอะไรอีกก็บอกมาได้เลยนะ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 follower เป็นกำลังใจให้หญิงทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบคลิปเลยค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด follow ให้หญิงด้วยนะ ทั้ง2ทาง ทั้ง YouTube แฟนเพจนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆ เราได้มี การประหยัดงบประมาณของเราในช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะในโควิดก็ได้เนาะนะจะใช้ต่อไปได้เรื่อยๆ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย